ความในใจของเพื่อนพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ดหลังมีพยาบาลเสียชีวิตระหว่างเข้าเวรดึกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมากำลังบอกเล่าและสะท้อนต่อนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พยาบาลบอกว่าวิชาชีพสอนมาให้เสียสละทุ่มเทการทำงานเพื่อคนอื่นเป็นหน้าที่ที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของวิชาชีพพยาบาลจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต ตัวแทนพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลร้อยเอ็ดยังสะท้อนถึงปัญหาเรื่องการทำงานระหว่างเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการและพนักงานลูกจ้างโดยเฉพาะลูกจ้างงานหนักรายได้น้อยบางคนรับสภาพไม่ไหวต้องลาออกบางคนบอกว่าไม่มีเวลาให้กับครอบครัว
คือคือมันมันทำเพื่อที่จะต้องการเงินเพื่อที่จะ ให้พอกับค่าใช้จ่ายที่ที่ที่เขาใช้ในหนึ่งเดือนทีเนี้ยเราจะมี กรอบหรือว่ามีข้อบังคับอะไรให้กับน้องหรือว่าให้กับคนปฏิบัติหน้าที่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะทำงานจนถึงยี่สิบเวรเพื่อจะได้เงินเยอะๆเห็นเงินเยอะแล้วเบรกไม่ได้อย่างเงี้ย มันต้องมีข้อกำหนดเขาหรือเปล่าว่า ห้ามนะคุณห้ามทำงานเกินกี่เวรซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะมันมีข้อกำหนดของกระทรวงของของของสภาการพยาบาลค่ะ
นายแพทย์เจริญชัยสังสาผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดบอกว่าการรับฟังความคิดเห็นเชื่อมั่นได้ว่าจะสามารถเกลี่ยอัตรากำลังเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและปลอดภัยไม่ทำงานหนักจนเกินไปซึ่งก็พร้อมปฏิบัติได้ทันทีส่วนเรื่องการบรรจุพนักงานจากลูกจ้างรายวันเป็นพนักงานประจำนะคะก็รับไปเสนอให้กับเขตสุขภาพเขตเจ็ดเกลี่ยและเคลียร์อัตรากำลังเข้ามาเสริมค่ะ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าขณะนี้กระทรวงมีข้อสรุปเพื่อปรับแผนของทั้งเจ้าหน้าที่และลูกจ้างรายวันให้ตำแหน่งเข้ามารองรับการปฏิบัติงานมีความมั่นคงมีสวัสดิการมากขึ้นเช่นลูกจ้างรายวันรายเดือนก็จะมีการปรับพัฒนาศักยภาพและตำแหน่งรวมถึงมีการปรับค่าตอบแทนเข้าเวรต่างๆนะคะหรือแม้แต่เงิน โอ ที สำหรับคนที่เข้าเวรดึกด้วยค่ะ